ไปดูรางวัลทางศิลปะที่ยิ่งใหญ่อีกรางวัลหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่แทบจะที่สุดด้วย แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจัดมาถึง 60 ครั้งแล้วนะคะ ชื่อว่าศิลปกรรมแห่งชาติค่ะ ถ้าพูดชื่อนี้นะคะ ศิลปินทั่วประเทศรู้จักดี เพราะว่าเคยเปิดโอกาสให้ทุกรุ่นค่ะ สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้นะคะ อย่างในปีนี้มีอีกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ง่ายๆค่ะ โหดหินเหมือนกัน เพราะว่าคนจะได้รางวัลเหรียญทองนั้น ต้องฝีมือดีจริงนะคะ และปีนี้มีเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะคะเอาไปติดตามผลกับคุณกริษฐาดีมีเลยค่ะ
สมจริงราวภาพถ่ายนะคะ แต่ถ้ามองใกล้ๆจะพบว่าภาพเกลียวขึ้นแต่กระเซ็น ซ่อนลายไทยที่ละเอียดยิบตา โดยเทคนิคดินสอไขบนผ้าใบ เอกลักษณ์ที่สุพรแก้วดา พัฒนาจากประสบการณ์ช่างแกะเทียน สื่อความไม่มั่นคงของจิตใจมนุษย์ ในชื่อธรรมชาติแห่งจิตหมายเลขหนึ่ง เทคนิคเฉพาะตัวที่ส่งอารมณ์ด้วยสีขาวดำได้ทรงพลัง ยังส่งให้สุพรแก้วดา คว้ารางวัลเหรียญทองประเภทจิตรกรรม รางวัลศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 60 เป็นเจ้าของเหรียญทองเพียงคนเดียว บนเวทีประกวดใหญ่และเก่าแก่ที่สุด ในวงการศิลปะไทยประจำปีนี้
ปีนี้ได้เหรียญทองก็คือผมเปลี่ยนจากเมฆมาเป็นคลื่นน้ำทะเลที่มัน ก่อตัวขึ้นด้วยเหตุปัจจัยแล้วมันก็เกิด สลายขึ้นเป็นแรง คล้ายๆกับฟอร์มใหม่ที่หลุดออกมาจากเมฆคือเปลี่ยนมาเลย มันก็เป็นการพัฒนาอีกแบบหนึ่งเพื่อว่า สื่อความหมาย ของจิต เวลาเราโดนไอเหตุปัจจัยมากระทบเนี่ยจิตของเรามีลักษณะเป็นประมาณนั้นครับ
เวทีสำคัญส่งเสริมศิลปินไทยอย่างศิลปกรรมแห่งชาติ แรกจัดตามความตั้งใจของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนับจากพ.ศ. 2492 จนวันนี้เป็นเวลา 65 ปีแล้วค่ะ ที่จัดการประกวดถึง 60 ครั้ง และมีการปรับเปลี่ยนกติกาตามยุคสมัย อย่างครั้งที่ 27 เปิดรับผลงานสื่อผสม เพื่อให้ศิลปินสร้างงานได้อย่างอิสระ จากเดิมที่มีเพียงจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์รวมไปถึงการเข้ามาของผู้สนับสนุนหลัก2ราย ที่ช่วยเพิ่มจำนวนและเงินรางวัล เป็นกำลังใจให้เหล่าศิลปิน แต่ผู้สนับสนุนต้องไม่มีส่วนใดๆในผลตัดสิน ก็เป็นการแก้ข้อครหาเรื่องความยุติธรรมของรางวัล อีกปัญหาที่เคยพบคือศิลปินรุ่นเล็กไม่กล้าเข้าชิงชัย เพราะเวทีนี้เปิดโอกาสให้ผู้สมัครทุกรุ่น จึงทำให้ปี 2527 จัดประกวดศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์อายุ 16-25 ปี เพิ่มโอกาสและเป็นพื้นที่บ่มเพาะศิลปินอนาคตไกล
พอเป็นเวทีเล็กแล้วมันก็ เหมือนกับว่ามีโอกาสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำหรับนักศึกษาอย่างเงี้ยครับจะรู้สึกแบบมีความหวังหรือว่า มีความสุขความสนุกมากขึ้น ว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราส่งไปสักพักนึงเราก็จะแบบ เริ่มมีความมั่นใจเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยไงครับพอเริ่มมีความมั่นใจแล้วเราก็แบบว่ากล้าที่จะไปเวทีรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คราวนี้เขาจะไปรอส่งศิลปกรรมแห่งชาติเนี่ยบางทีเขาก็สู้ไม่ไหว สุดท้ายเขาก็จะท้อนึกออกไม่ส่ง ก็เลยคิดว่าน่าจะ กำหนดอายุให้เป็นศิลปินศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์เพื่อให้แข่งขันกันเองในระดับ ของศิลปิน ที่กำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
คุณผู้ชมคะเพราะนี่เป็นวันแถลงข่าวค่ะที่จะโชว์ผลงานที่ได้รับรางวัลให้สื่อมวลชนได้ถ่ายทำแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะและก็จะไปจัดแสดงนิทรรศการจริงๆในภายหลังนั่นจะทำให้ผลงานหลายชิ้นค่ะที่อาจจะขนาดใหญ่เกินไปที่เป็นประติมากรรมหรือว่าสื่อผสมไม่สามารถขนย้ายมาได้เพื่อป้องกันความเสียหายไว้ก่อนนะคะอย่างของอาจารย์เมตตาเองค่ะก็เป็นชิ้นหนึ่งนะคะที่เป็นสื่อผสมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เอามาจัดแสดงให้ชมในวันแถลงข่าววันนี้จริงๆการเป็นสื่อผสมค่ะอาจารย์มันเป็นอุปสรรคต่อการขนย้ายแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อศิลปินยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอุปสรรคเรื่องการขนย้ายจริงๆอะค่ะเพราะว่าการเซตงานในรูปแบบของอย่างของอาจารย์เนี่ยเป็น installation หรือศิลปะจัดวางเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่ศิลปินเองจะต้องเป็นคนควบคุมในการที่จะจัดวางผลงานนะคะเพราะมันต้องมีการกำหนดแสงกำหนด lighting กำหนดเรื่องของทิศทางในการวางวัสดุต่างๆอะค่ะซึ่งค่อนข้างละเอียดอ่อนซึ่งเราจะ ให้ทางหอศิลป์เป็นผู้จัดให้อย่างเดียวเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่เป็นเรื่องยากค่ะ
อย่างชิ้นนี้ที่อาจารย์หันมาทำสื่อผสมเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะสื่อถึงอะไรบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ก็คือเป็นเรื่องของสายใยรักระหว่างแม่กับลูกอะค่ะพอดีดิฉันมีลูกที่เป็นเด็กพิเศษอะค่ะเป็นออทิสติกซึ่งดิฉันก็เลยใช้ความรู้สึกที่เกี่ยวกับเชื่อมโยงกับลูกโดยการใช้เทคนิคการถักโครเชต์การถักโครเชต์ดิฉันแทนค่าสายใยรักของแม่ที่มีต่อลูกอะค่ะ ในทุกๆวันที่เราถักเนี่ยก่อรูปขึ้นไปก็เหมือนกับการที่เราเลี้ยงลูกทุกๆวันขึ้นไปเช่นเดียวกัน
ปีนี้ยังมีศิลปินเจ้าของเหรียญเงินศิลปกรรมแห่งชาติครบทุกประเภทอย่างเกษมสรรยอดสง่าอริยะกิติเจริญวัฒน์บุญมีแสงขำสุรศักดิ์สอนเสนาและสุกัญญาสอนบุญ หลายชิ้นไม่ได้ยกของจริงมาโชว์ในงานแถลงผลการตัดสินแต่จะเปิดให้ชมที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินในวันที่ 29 สิงหาคมถึง 19 กันยายนนี้ส่วนการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์ครั้งที่ 31 เข้าชมได้ก่อนในวันที่ 1 ถึง 17 สิงหาคม 2557 กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน